เครือญาติเพราะว่าปกติแล้วสัตว์ป่าเขาจะแบบจากแก๊งนี้เขาก็จะเดินทางเพื่อไปเจอกับอีกใช่ครับข้ามสายพันธุ์ซึ่งกันและกันมันก็จะเกิดสายพันธุ์ที่แข็งแรงเกิดขึ้นสายพันธุ์ที่ทนทานต่อสิ่งแวดล้อมทนต่อโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสัตว์ป่าก็จะเริ่ม ผิดรูปแบบนะครับอ่อนแอลงมีอะไรที่แบบผิดปกติอะไรเงี้ยครับ
เหมือนที่ข่าวไม่นานมานี้ที่ช้างใช่ไหมคะ
ครับ
ช้างที่เขาใหญ่
ครับ
ที่เขาออกมาแล้วเขาก็มา
อ๋
อะไรเขาอาจจะอึดอัดแบบรถผ่านมาเยอะเกินไปอะไรหรือเปล่า
อ คือโอเคอันนี้เป็นประเด็นที่ล่าสุดเลยนะครับคือในเรื่องของช้างป่าไม่ว่าจะเป็นช้างป่าที่เขาใหญ่ที่ระยองจันทบุรี ฉะเชิงเทราอย่างเงี้ยครับคือ จะบอกว่าพื้นที่หากินของสัตว์ป่าโดยเฉพาะช้างเนี่ยครับค่อนข้างที่จะเดินทางไกลแล้วก็เขามีเส้นทางการเดินเนี่ยที่เป็นแบบเวียนไปเวียนมาเพราะว่าเนื่องจากสัตว์ป่าเนี่ยครับในการหากินก็คือเขาต้องการพืช ต้องการอาหารที่กระจายผ่านไปเรื่อยๆเพราะว่าที่นี่หมดเขาก็เดินทางไปเรื่อยๆต่อนะครับแล้วก็ ธรรมชาติของช้างเนี่ยครับสิ่งที่มีประโยชน์ของช้างก็คือว่าช้างเนี่ยเหมือนกับเป็น กรมทางนะครับในการเดินทางเข้าป่าเนี่ยช้างจะเป็นตัวบุกเบิกเดินทางเข้าไปเพราะฉะนั้น เหมือนกับช้างเนี่ยเป็นคนที่เปิดทางให้กับผืนป่า กระทิง กวางเก้ง ก็จะตามไปเพื่อไปหากินตามช้างสัตว์ผู้ล่าก็จะตามไปอีกทีหนึ่งนี่คือระบบนิเวศของธรรมชาตินะครับ อย่างตอนนี้ผืนป่าต่างๆเนี่ยครับก็อย่างที่ผมบอกครับเหมือนกับเป็นเกาะกลางทะเลแล้วก็ถูกล้อมไปหมดแล้วด้วยชุมชนชาวบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ พื้นที่ชายป่าต่างๆเนี่ยครับก็เป็นแหล่งหากินของสัตว์ป่าด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์ป่าเขาไม่รู้ว่าตรงไหนคือพื้นที่ป่าตรงไหนคือพื้นที่ของคนหรืออะไรเพราะว่ามันมีที่มีแหล่งอาหารของเขาเขาก็ออกหากินโดยเฉพาะพอเวลามีพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ยครับแล้วก็เป็นเกษตรกรรมที่อยู่ติดกับพื้นป่าที่เขาอาศัยเนี่ย มีสับปะรดใช่ไหมครับมีข้าวโพด มีข้าวมีมันสำปะหลังคือล้วนแต่เป็นอาหารอันโอชะของช้างอยู่แล้วเขาก็ออกมาหากิน
ค่ะแต่แสดงว่าอย่างเมืองไทยเราคงไม่ค่อยได้วางแผนนะคะว่าตรงนี้มันไม่ได้แล้วนะมันจะต้องอนุรักษ์เท่านั้นเขามีการทำโซนนิ่งไหมคะอันนี้ไม่ทราบ
ครับ ครับ คือในเรื่องของโซนนิ่งเนี่ยประเทศไทยมีครับเขาก็ขีดเส้นว่าตรงนี้คือผืนป่าอนุรักษ์คือนี้คือพื้นที่ป่าสงวนแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับความจริงนะครับเนื่องจากว่าการเหมือนกับการถูกปล่อยปละละเลยมานานการอลุ้มอล่วยการยอมกันไปเนี่ยครับมันเลยทำให้การบุกรุกผืนป่าเนี่ยจาก1กลายเป็น2กลายเป็น3กลายเป็น100กลายเป็นพันทีเนี้ยพอเวลามันเยอะมากขึ้นเนี่ยครับมันก็เป็นเรื่องของมวลชนแล้วการที่เราจะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกไปใหม่เนี่ยมันก็ยากนะครับเพราะมันจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรมนุษยชนใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็เหมือนกับทางการก็ถ้าเกิดจะไปไล่ก็เหมือนกับทำร้ายจิตใจกัน อันนี้ก็ไปรังแกคนจนอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยแบบเป็นโดมิโนต่อกันไป คือผืนป่าเนี่ยครับในบางที่เนี่ยอย่างจังหวัดน่านเนี่ยครับเขาบอกว่าเปรียบเสมือนเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายนะครับ คือน่าเป็นห่วงนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ที่ก็จะค่อย ๆ ตามมา ถ้าเกิดว่าเราไม่เริ่มต้น แล้วก็คอยที่จะ เขาเรียกว่าปรามแล้วก็หาพื้นที่ที่เหมาะสมให้กับการเกษตรเนี่ยครับ คือตอนนี้การเกษตรเหมือนกับว่าเราต้องการที่จะพื้นที่เพิ่มมากขึ้น การที่ต้องการพื้นที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยครับในการทำเกษตรนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าการที่ต้องลงทุนในเรื่องของเครื่องจักรเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ ไม่ balance สักทีนึงครับ พอลงทุนเพิ่มมากขึ้น ก็ต้องการเงินเพิ่มมากขึ้น ก็ต้องบุกรุกพื้นที่ป่าเพิ่มมากขึ้นก็ไปเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมในเรื่องพวกนี้ผมอยากให้มาคำนึงในเรื่องของคุณภาพมากกว่าคุณภาพของสินค้านะครับ ในพื้นที่ที่มีจำกัดเนี่ยครับ เราต้องทำให้ในพื้นที่ที่มีจำนวนจำกัดเนี้ยให้ได้ผลประโยชน์ผลผลิตสูงที่สุดครับ
อันนี้ขอเสริมนะคะ อย่างที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะ aware มากกับเรื่องสินค้าที่มาขายเขาจะเขียนว่า
ครับ ครับ
source équitable หมายถึงแหล่งที่มาเนี่ยมันมาอย่างไง
อ๋อ
นะคะเขาจะไม่ใช่แบบว่าโอเคอยู่จะมาจากไหนไม่รู้ก็ซื้อ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เลือกซื้อผลิตภัณฑ์เขาก็จะดู
อือฮึ ครับ
แต่คิดว่าอย่างบ้านเราเนี่ยนะคะ อันนี้ก็ความเห็นส่วนตัวนิดหน่อยก็คือ เราถนัดที่จะแก้ปัญหามากกว่าที่จะวางแผน
ครับ
จริงไหมคะคือแทนที่จะวางแผนว่าโอเคเราไม่น่าทำอย่างนี้เรามักจะทำไปแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็สะดุดเสียแล้วก็มาแก้ปัญหา
ใช่ มันเหมือนกับแผลที่เป็นแผลใหม่ๆนะครับย่อมรักษาง่ายกว่าแผลที่อักเสบและเรื้อรังครับ
นะคะ
มันยากนะครับ อย่าง เราทุกคนก็ทราบดีว่าอ่านข่าวในเรื่องของวังน้ำเขียวนะครับ คือ เราต้องถามว่าคือกฎหมายเนี่ยต่างๆเนี่ยครับมี การป้องกันมี เจ้าหน้าที่มี แต่ทำไมเราถึงปล่อยปละละเลยถึงขนาดนี้ แล้วตอนนี้เนี่ยจะมาผลักดันหรือจะมาทำลายเนี่ยครับ มันยากยากมากแล้วด้วยครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่มันก็ยากเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเดียวนะครับครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องประหลาดของเมืองไทยนะคะเราเนี่ยมีกฎหมายเหมือนทุกๆชาติในโลก
ครับ ใช่ครับ
แต่จดหมายของเราก็จะมีข้อยกเว้นจนกลายเป็นอะไรที่แบบพอมันเกิดเรื่องขึ้นมาทุกคนก็จะบอกเอ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะทำไมปล่อยให้เขาทำอย่างนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่
นะคะแล้วก็มองหาคนผิดต่อไปก็มองหาว่าใครผิด
ครับ ใช่ครับ ครับผมแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะเงียบไปครับ
นะคะ ใช่
แล้วก็พอถึงเวลามันมีอะไรเกิดขึ้นเราก็ค่อยมา action กันใหม่ คือมันเหมือนกับวัวหายแล้วล้อมคอกอะครับ
แล้วก็ทำงานกันวนกันอยู่
เหมือนกับ วนกันอยู่อย่างเงี้ยครับ
วนกันอยู่อย่างเงี้ย
แทนที่เราจะค่อยๆแบบว่าเดินก้าวไปข้างหน้าเนี่ยครับ
หนึ่ง
เราก้าวไปหนึ่งก้าวเราถอยหลังกลับมา10 ก้าวเป็นอย่างนี้ทุกทีครับ เราก็ถึงแบบเห็นว่า คือผมว่าการสร้างคนเนี่ยครับ มันต้องค่อยๆสร้างคน แล้วก็คนเนี่ยสำคัญ คนเนี่ยเป็นพลังขับเคลื่อนสำหรับทุกๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาคำนึงถึงในคุณภาพของคนด้วยนะครับครับ
ก็เมื่อกี้ที่คุยกันตอนที่เรานั่งห้องพักก็บอกว่าเมืองไทยก็รณรงค์กับสิ่งแวดล้อมมีป้ายมีโปสเตอร์มีสโลแกนสวยๆที่มหาวิทยาลัยก็ติดนะคะแต่มันไม่มี
ครับ ใช่ครับ
action ก็คุยกับดร.สิงห์ว่า
ไม่มี action ครับ ครับ
ถ้าเรามาวิเคราะห์ประเด็นถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราเริ่มนะว่าถ้าเราวิเคราะห์ประเด็นเนี่ยจริงไหมคะที่แบบเราขาดการปลูกฝังนะคะ
ครับ ครับ
เราบอก
อืม
แต่ผู้ใหญ่ก็ไม่ทำแต่เราบอกว่าต้องทำอย่างนี้
ครับ อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นการปลูกฝังเนี่ยคิดว่าไหมคะว่าเราน่าจะเริ่มตั้งแต่เด็กๆนะย้อนไปตั้งแต่เหมือนลูกคุณติ๊กตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ
ครับ ครับ 1 ขวบครับ
1 ขวบ
ครับ
1 ขวบนะคะถ้าคุณติ๊กเป็นคุณพ่อที่เป็นนักผจญภัยสิ่งแวดล้อมก็คิดว่าลูกก็ต้องเห็นคุณพ่อใช่ไหมคะแต่ครอบครัวอื่นเนี่ยอาจจะที่บ้านก็ไม่ได้มีโอกาสเพราะฉะนั้น
อ๋อครับ ครับ
การศึกษาจะช่วยได้ไหมคะการปลูกฝังคุณติ๊กมองเรื่องการศึกษากับการปลูกฝังเรื่องสิ่งแวดล้อมนี้ยังไงคะ
คือผมว่าอย่างตอนนี้เนี่ยครับถ้าเราพูดถึงว่าการศึกษาในแบบวิชาการเนี่ยผมไม่ห่วงนะครับแต่ว่าการศึกษาแบบในเรื่องของ ประสบการณ์ชีวิตเนี่ยครับผมว่าอันนี้น่าเป็นห่วงเนื่องจากว่าตอนนี้เราเหมือนกับแข่งขันเพื่อที่จะให้ว่าใครเก่งกว่าใครนะครับแต่ว่าเราไม่ได้แข่งขันในเรื่องของ จิตใจอะครับเรื่องคุณธรรมจิตสำนึกต่างๆผมว่าอันเนี้ยมันต้องมีอะครับแล้วก็ต้องมีเป็นอันดับแรกด้วยซ้ำไปนะครับ
นะคะ
ครับ
อยากให้ผู้มีเขาเรียกอะไรนะความรับผิดชอบแล้วก็มีอำนาจด้วยเนาะหันมาสนใจเรื่องจิตสำนึกนะคะน่าจะเป็น
ครับ ครับ
keyword นะคะเราออกกฎแล้วก็สั่งคนเนี่ยมันก็ได้เท่านั้นเหมือนนิสิตนะคะบอกเขาว่าอ่ะถ้ามางานไหว้ครูได้10
ครับ
คะแนน
อ๋อ
เขา
ต้องมีอะไรมาหลอกล่อนะครับ
ก็จะมาเอา10 คะแนนแต่เขาไม่ได้อยากไหว้ครูอ่ะเวลาเราเดินผ่านแล้วได้ยินว่ามาสิกิจกรรมนี้ได้10แล้วก็มารดน้ำอะไรเนี่ย
10 คะแนน ครับ ครับ ครับ
รู้สึกมันไม่ใช่นะคะ
ครับ
มันน่าจะแบบ ครูบาอาจารย์เราทำอะไรสังคมไทยเรามี tradition อะไรแล้วการที่จะมาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยมารับพรพวกเราก็ตื้นตันแต่เด็กนิสิตสมัยนี้คิดว่าความที่เหมือนเจ้าชายน้อยบอกอะค่ะผู้ใหญ่สมัยนี้ชอบเห็นแต่ตัวเลขนับแต้มคิดแต้ม
ครับ อือฮึ ครับ ครับ ครับ
ประกันคุณภาพก็คิดแต้มอันนี้ไปไกลไปเปล่าไม่รู้นะคะ
<laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนวิธีคิดกันใหม่นะครับครับ
ต้องเปลี่ยนวิธีคิดแต่ไอ้เปลี่ยนวิธีคิดเนี่ยมันไม่ใช่เริ่มจากเราสองคนหรือวันนี้ที่สมาคมผู้เสพใช่ไหมคะมันน่าจะย้อนกลับไปว่าในระบบการศึกษาหรือปัญหาสังคมไทยสมมติวันนี้เราพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ
เรามีหนทางไหนบ้างมันไม่ใช่หนทางเดียวการศึกษาเป็นส่วนหนึ่งมีคุณติ๊กมีอาจารย์มีพวกเราเนี่ยก็คงจะต้องช่วยกัน
ครับ ใช่ครับคือผมว่าตอนนี้ในเรื่องของสื่อสารมวลชนเนี่ยครับทุกคนนะครับก็ล้วนแต่เข้าใจแล้วก็หันมากระตุ้นในเรื่องของเรื่องสิ่งแวดล้อมกันทุกคนทราบกันดีว่าดูแลสิ่งแวดล้อมยังไงทำยังไงหรือต่างๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีแต่การพูดคุยกันมีแต่การบอกมีแต่การรับรู้รับฟังเห็นแต่ว่า ต้องทำนะครับต้องทำ แล้วก็อย่างตอนนี้เนี่ยครับเราก็จะเห็นว่ามันมีเทคโนโลยีต่างๆเพิ่มเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของสื่อต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมว่าไม่น่าห่วงว่าเราจะหาความรู้ต่างๆเหล่านี้ได้ยังไงนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือว่า บางทีแล้วเนี่ยครับเราจะต้อง เขาเรียกว่าหาโอกาสให้กับตัวเองมีแรงบันดาลใจให้กับตัวเองแล้วก็ก้าวออกไป พร้อมออกไปที่จะไปมองเห็นสิ่งต่างๆที่มันอยู่ก็เรียกว่าของจริงนะครับของจริงๆแล้วเราจะเข้าใจว่าของจริงเป็นแบบไหนนะครับ
นะคะสุดท้ายก็อยากให้คุณติ๊ก ฝาก บางประโยคหรือแง่คิดที่เป็นแรงบันดาลใจวันนี้เราก็อยากตั้งชื่องานของเราว่าแรงบันดาลใจนะคะเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับ แรงบันดาลใจ ครับ สำหรับในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างปัจจุบันนี้นะครับอย่างผมเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่ผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นนะครับแล้วก็คือผมว่าการอยากรู้อยากเห็นเนี่ยมันจะทำให้เราก้าวไปพบกับ อะไรที่มันอยู่ข้างหน้าเรานะครับคือไม่จำเป็นต้องเป็นในเรื่องของธรรมชาติก็ได้คุณอยากรู้อยากเห็นอะไรที่มีประโยชน์กับตัวเองเนี่ยครับ ถ้าเกิด